สวัสดีครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 25 26 พฤศจิกายน เข้าหน้าหนาวแล้ว แต่ก็ยังไม่หนาวเท่าไหร่ ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง เรื่องมีอยู่ว่า ผมเนี่ยเป็นช่างวาดรูป ก็วาดรูปเหมือน วาดรูปวิวทั่วไป เมื่อก่อนก็วาดอยู่แกลเลอรี่ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่วาดอยู่ใน Walking Street พัทยา ก็นั่งวาดรูปเหมือนนี่แหละ แล้วทีนี้ก็มีพนักงานโรงแรมเขามาว่าจ้างให้ไปวาดที่โรงแรมเขาโดยแบบเป็นงานอีเวนต์หนึ่งคืนประมาณวาดประมาณ 3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่แหละ เขาเหมาไปเลย ก็ไปวาด อยู่ในช่วงนี้แหละ ช่วงหน้าหนาวนี่แหละ เดือนตุลา ปีไหนไม่รู้จำไม่ได้นานแล้ว แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้วาดแล้วใน Walking เล่าให้ฟังเฉยว่าเคยวาด ทีนี้เขาก็จ้างเป็นอีเวนต์ให้ไปวาดที่โรงแรม เหมือนกับว่าเป็นบริษัทแบบเขาจัดสัมมนาอะไรสักอย่าง แล้วเขาก็จ้างช่างเขียนไปประมาณคนสองคนนี่แหละ ผมก็ไปวาด แต่วันนั้นผมไปได้คนเดียวมั้ง ไปคนเดียว คนอื่นไม่ได้ไปด้วย <coughs> คือไม่ว่าง ก็ไม่เป็นไร เอาคนเดียวก็คนเดียว ก็ไปนั่งวาด มันโรงแรมเขาก็อยู่ติดทะเลนะ มันจะเป็นหน้าผา โรงแรมอยู่บนหน้าผา แล้วก็ข้างล่างลงมาก็จะเป็นชายหาด เป็นทะเลสูงอยู่เหมือนกัน ก็จะจัดเหมือนปาร์ตี้แบบเหมือนฟูลมูนอะไรเงี้ย ก็จะมีตรงชายทะเลก็จะมีมุมเงียบๆ ให้วาดรูป เฉพาะพวกที่มาสัมมนาเขาก็แวะมาวาดบ้าง <coughs> แล้วทีนี้มันมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเลาะชายหาดมา เดินมาเรื่อย เราก็เห็นแหละ หางๆ ตา พอดีว่าง ว่างพอดี พวกคนที่เขาวาดประจำอะ เขาก็ซาซาไปแล้ว ก็ว่างก็นั่งพัก ก็เห็นผู้หญิงคนนี้แหละ เดินมาเลียบชายหาดทะเลมาแล้ว มืดๆ ตะคุ่มตะคุ่ม มาแล้ว สงสัยจะมาแบบเป็นกลุ่มอื่นนะ จะมาแอบ มาแบบเนียนๆ น่ะ มั่วนิ่มอะไรเงี้ย จะเข้ามาวาด แต่เห็นเป็นผู้หญิงอะ ไอ้เราก็อยากวาดอยู่แล้ว ผู้หญิงคงจะน่ารักอยู่ แล้วก็เดินเดินเดินมาเรื่อยๆ ก็ว่าแล้วก็ต้องมาวาดรูปแน่ๆ เพราะเขาถาม แล้วก็จะเดินกระเถิบข้างมานะ เบียดเบียดเบียดมา เพราะมันเป็นทางแคบๆ หน่อย มาถาม พี่คะ วาดรูปให้หนูหน่อย แล้วเขาก็มานั่ง นั่งแบบแปลกๆ นั่งเอียงข้างอะ เอียงข้างให้วาดข้างเดียว วาดข้างขวา ผมบอกให้หันมาหน่อย หันเอียงเอียงมาหน่อย ไม่เอาอะพี่หนูวาดข้างนี้ ข้างนี้หนูสวย อีกข้างหนึ่งมันไม่สวยหนูไม่อยากวาด หนูชอบข้างนี้มันสวย ก็ไม่เป็นไรก็เอียงนิดนึง เอียงให้มันแบบเอียงเอียงหน่อยจะได้สวย ไม่เอาหนูจะวาดข้างเดียวเอาข้างเลย ด้านข้างเลย ตามหลักของงานวาดรูปงาน portrait เราก็รู้อยู่แล้วว่าวาดด้านข้างนะมันไม่สวย <coughs> มันง่ายอยู่แต่มันไม่สวย องค์ประกอบมันไม่สวยไม่งามอ่ะพูดง่าย แล้วทีนี้ ก็เลยแบบโอ้ มันไม่สวยอย่าว่ากันนะ มุมนี้มันไม่ดีอ่ะ ต้องเอียงมาหน่อย ถึงจะสวย ก็บอกพี่แน่ใจนะว่ามันจะสวย เราก็บอกแน่ใจสิเชื่อผมดิผมวาดมากี่ปีแล้ว <coughs> แล้วเขาก็หันมา โอ้โห ผมนี่ใจตกไปอยู่ตาตุ่มเลยอะ มันไม่ใช่ไม่สวยเฉยๆมันเละไปเลยข้างนั้นอะข้างที่ เขาจะไม่ให้วาดมันเละไปเลย ตาหลุดลงมา ข้างหนึ่ง ยิ้ม ปากฉีกไปถึงรูหูนะ แต่ข้างหนึ่งสวยอีกข้างหนึ่งโอ้มันผีนี่หว่า เราก็ตกใจโยนของปุ้งปุ้งปุ้งตกใจกลัวแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้ไง ทำอะไรไม่ถูก แบบ ไม่บอกใครเลย กลับบ้านเลย <laughs> ทิ้งของกลับบ้านเลย ไม่เอาอะไรแล้ว แบบกลัวมากอะ กลับไปถึงบ้านโอ้นอนแทบไม่หลับหัวนี่ฟูเลย นอนแบบโอ้กว่าจะตั้งสติได้ จนข้ามวันมา กลับมา มาติดต่อโรงแรมมาสอบถามเขาจะมาเก็บของเอาของอะไรเงี้ย เขาก็เก็บไว้ให้นั่นแหละ เก็บมาให้เขาก็ถามเอ๊ะ ทำไมช่าง เงินค่าตัวก็ไม่เอา หนีกลับบ้านไป เนี่ยตามหากันวุ่นเลยเนี่ยโทรก็ไม่ติด อย่างเงี้ย ก็เลยแบบขอโทษขอโพยกันจ่ายเงินจ่ายอะไรกัน จ่ายค่าตัว <laughs> เกือบไม่ได้ตังค์ <coughs> เลย ถามว่าผมเจอผีดิ วาดรูปอยู่ผีมาวาดรูปด้วย <coughs> ถามจริงโรงแรมนี้มีอะไรถาม เขาก็ไม่พูดอะไรนะว่ามันจะมีอะไรมันไม่มีอะไรหรอกอะไร บอกปัดไป ผมก็คาใจอยู่เลยไปเข้าห้องน้ำเอาของเอาอะไรขึ้นรถแล้วไปเข้าห้องน้ำไปเห็นแม่บ้านอยู่ ถามแม่บ้าน จะถามแม่บ้าน แม่บ้านก็บอกไม่มีอะไรมัน โหพี่เนี่ย กลัวไป มันตาฝาดหรือเปล่ามันไม่มีหรอกผีนะ มันไม่มีอะไรหรอก เออน่า บอกผมหน่อยผมไม่ไปบอกใครหรอก แม่บ้านก็บอกมันไม่มี <laughs> มันไม่มีประมาณว่าชูมือ5 นิ้วอะไรเงี้ยมันไม่มี อ๋ออยากได้500ใช่ไหม <laughs> เอางี้ผมได้ค่าจ้างมา 3,000 ผมให้ป้าเลยครึ่งหนึ่ง1,000 1,500ให้ไปเลยบอกผมหน่อยเถอะ ว่ามันมีอะไรผมถึงเจอผมเจอแบบนี้มันน่ากลัวมาก ป้าแม่บ้านว่าเอาถือว่าแบบ ช่วยเหลือกันก็แล้วกันเดี๋ยวอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะว่าป้าบอก <coughs> คืออย่างนี้ ป้าแกก็ จับเข่าคุยเลยไปนั่งแอบตรงมุมห้องน้ำอย่างนี้นะ คือแบบโรงแรมข้างๆอ่ะ เมื่อคืนเนี่ยโรงแรมข้างๆเขามีงานกัน <coughs> มันเป็นงานวันฮาโลวีน จบข่าวเลย บ้าเอ้ยเสียตังค์ 1,500 งานฮาโลวีน เซ็งเลย